มื้อนี้มาเที่ยวงานไทยกันค่ะพี่น้อง พระเอกป้ายุมาเห็นทุเรียนโอ้ยพี่น้องเอ้ยฝรั่งทั้งหลายเขาเจ้าเหม็นที่ทุเรียน แต่ว่าฝรั่งป้ายุนี่หอมนะพี่น้องเอ้ยหอบเอาต้องสามแพ็คเพิ่นไปกินทุเรียนอยู่เมืองไทยครั้งแรกติดใจพี่น้องเอ้ยอ่ะเป็นผลไม้โปรดเลยนะคะพี่น้องกลับบ้านเมืองไทยนี่ต้องต้องหาทุเรียนมากินให้ได้อยู่นี่ค่ะพี่น้องผู้ใดได้แล้วบัดนี้อยากกลับบ้านบัดนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุ ขุสุคน
Aber die Pack.
มาหอดบ้านแล้วค่ะพี่น้องมาแกะทุเรียนกันบัดนี้พระเอกซื้อทุเรียนจ้ะซื้อซื้อทุเรียนมาสามกล่องอีกคือผลไม้โปรดพระเอกจ้าผลไม้โปรดลูกจอดซื้อมาสามกล่องหกสิบยูโรจ้ะ
Oh, ich bin gespannt, ob es schmeckt. Mm, Aloe.
อร่อยพะนะพี่น้องหนึ่ง
<laughs> Die haben immer geguckt.
เรียนนี่มากอาหารพวกอัน
Ich hab's, ich hab's immer mitgenommen ins Hotel.
อ่ะมักเป็ก
Das ist zu hart, oder?
นี่นี่ปะเปียะ
Gut. Ja, geht so.
มักปะเปียะ
Geht so, lala. Ja?
Erstmal liegen in, am Tisch, weißt du? Das geht nicht. Ich bin süß. โอ้คุณทุเรียน
Das alles auspacken.
Ja, ja, ja. Zeigen, zeigen. เดี๋ยวให้ เอฟ ซี อันเบิ่งก่อนแน่เนาะจังค่อยกินเนาะเกิดอย่างแต่บ่ได้กินเนาะ
Ah, das ist das, das Zeug. Guck mal, das sind noch nicht ganz.
Das ist nur เอ่อ ป้า พี่น้องพุ่นน่ะ
Ja, die weiße Haut.
ดูดูพี่น้องเอ้ยมีแต่อันใหญ่ๆเลยจ้ะมีแต่พูใหญ่ๆทุเรียนหมอนทองจ้า
Ja, aber nicht so hundert Prozent.
กล่อง
Hm.
สามกล่องหกสิบยูโรจ้ะแพงบ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าป้าอยู่เคยซื้อเอ่อเคยซื้อกินอยู่ถ้าถ้าเป็นเอ่อเคยสั่งในเอ่อออนไลน์เนาะจ้ะใน เฟซบุ๊กที่เขาเจ้าขายเนี่ยกล่องหนึ่งก็ยี่สิบสองยูโรประมาณนี้แหละยี่สิบสองยูโรกว่ายี่สิบสองยี่สิบสามยูโรเนาะจ้ะบางครั้งก็กล่องละยี่สิบห้ายูโรเคยสั่งมากินเนาะ
Hm.
อ้าวพี่น้องมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเด้อกินทุเรียนนำกันจ้ะอุ้ยอู้ใหญ่ๆเลย
So, weiß ist dabei. Mhm. Sieht fest aus. Hm?
มาพี่น้องมากินทุเรียนนำกันจ้ะ
Irgendwie mir.
<laughs>
Hm. Oh, die ist weich.
อือฮึ
Aber da ist trotzdem viel. Was haben sie hier gemacht? Extra oder was? Ha?
Nee, das ist so.
Hm, hallo.
Das ist ja nicht
Hm?
แซ่บปะ
Kann man essen.
อืม อืม
zweitausend Baht, ne?
Mhm, ungefähr.
Ja, was kostet bei euch auch so viel?
Über zweitausend Baht. Mhm.
Knapp dreitausend.
Gucken. Mhm. Mhm, ja. <laughs> โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บเนาะแซ่บ
Aloe.
อืม
Da kannst du gerne machen, vielleicht kommt da eins hier. Deutschland. Hm?
Ich habe schon probiert, aber nicht besser.
Julian.
อืมทุเรียน
Julian.
อืม
Mit Tee.
อืมอืม
Julian. Ich dachte mit Julian.
งานเอ่องานตลาดไทยมื้อนี้เนาะจ้ะเขาเจ้าจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งเอ่อพฤษภาถึงสี่พฤษภาจ้ะ
Hm? Sogar schon ein bisschen zu weich.
อืม ja das ist gut. อืมมื้อนี้มื้อที่สามมื้ออื่นมื้อสุดท้ายจ้ะพี่น้องมื้อนี้คนหลายหลายจ้ะเพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะมื้อวันเสาร์อะนะ
War ja noch ein bisschen gereift bis Deutschland.
อ้าว
<laughs> Mhm. Wir haben das dann noch fertig.
อืมแล้วก็คนอ่าไปเที่ยวหลายหลายมื้อนี้จ้ะไคแน่อากาศอันบ่ร้อนนะ
Hm?
Heute nicht so heiß.
Ja, voll gut.
มื้อนี้บ่ร้อนอืมหมู่บ้านร้อนร้อนหมู่บ้านบ่ไปร้อนแฮงว่าสิไปแต่หมู่บ้านล่ะ Gestern zu heiß.
Hm. Mit der stimmt was nicht, die brennt auf der Zunge.
อืมแล้วนี่มาหน่อย Das ist gut.
Mhm.
Nimm doch vorher da wo so. So, egal. <laughs> Tausend knackig, weißt du, ihnen gut, weißt du?
Ja, aber eine ist.
Ja, zu weich. Ja.
Die, die bitzelt.
Mm, ja.
Ja, ja, die bitzelt auf der Zunge.
อืมอืมกินนี่นิ่มเกินว่าซั่นว่าอืมว่านิ่มโพดว่านะมันก็เลยบ่กินชิมมึงอายุเลยบอกให้กินชิ้นนี่กินใหญ่ๆนี่ คือ
Na ja, komm von.
กรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะ
Kommt von Thailand hierher, im Flugzeug bestimmt.
อืมเรื่อง Ja, das ist อืม
Die gut.
Ja.
Die andere war auch gut, aber die
Mhm. Ja, ja, so weiter.
brennt ein bisschen.
Und die hier ist zu, zu, zu hart.
อืมมันมีคู่
Die schmeckt nicht. Auch nicht. Mhm. Ah, ist da. Das schmeckt nicht. Lass es noch ein bisschen liegen.
<laughs> อืม
Steckt man nicht drin, weißt du?
อืม Aber man probieren mal meine. Das ist gut.
Meine andere aber auch gut.
Das ist gut.
Ja. Mhm. Mhm.
อืม
Muss man ein bisschen liegen lassen noch.
อืม อันชิ้น <coughs> ผู้ที่เพิ่นกินอันแรกเนาะจ้ะเพิ่นว่าแซ่บแซ่บแต่ว่าผู้นี้นิ่มเกินไปอยู่น้องนิ่มอีหลีจ้ะนี่นิ่ม นิ่มแล้วที่ดีมันจะจังไดล่ะเพิ่นบ่มักนิ่มนะเพิ่นมักแบบที่ว่า นี่อันผู้ที่ป้าอยู่กินนี่ก็กรอบนอกนุ่มในพอดี แต่ว่าผู้ผู้นี้นี่อยากยังแข็งอยู่จ้ะยังแบบที่ว่า กรอบนอกแล้วก็กรอบข้างในนะจ๊ะเนาะมันต้องกรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะเนาะอืม
Mm.
อืม
Ah ja, du hast Glück. Ich hatte vorhin auch Glück. Vorhin war gut die erste.
แต่ว่าแซ่บครับพี่น้อง นี่ก็สิใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะไปเที่ยวงานไทยเราก็ซื้อเอ่อทุเรียนมาแล้วก็เลยมากินให้ เอฟ ซี ชมเนาะอ่ะอันผลไม้โปรดลุงจอดจ้ะพี่น้อง คือ
เอาบรรยากาศงานไทยในเยอรมันมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนสิจบคลิปแล้วจ้ะงานเพิ่นได้จัดตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาจนถึงวันที่สี่เนาะค่ะ งานนี้ก็อู้คนหลายค่ะพี่น้องมาเที่ยวมื้อนี้กันเนาะจ้ะมื้อนี้ก็จะเป็นวันเสาร์เนาะจ้ะว่าสิมาแต่มื้อวานที่นี่แดดร้อนร้อนเนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ก็ดีจักหน่อยแดดบ่ร้อนเนาะจ้ะงานเพิ่นจัดนี่ก็คือเอ่อจะมีอาหารหลากหลายค่ะพี่น้องให้เราเลือกซื้อเลือกกินเนาะจ้ะซื้อแล้วก็ไปนั่งกินอยู่ในเต็นท์เนาะค่ะ เข้าฮ่มจักหน่อย <laughs> ค่ะ อาหารก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวพวกทอดปอเปี๊ยะหรือลูกชิ้น หรือส้มตำไก่ย่างเนาะจ้ะทอดไก่เอ่อก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะก็จะมีน้ำพวกน้ำดื่มต่างๆเนาะจ้ะเนาะเราเลือกซื้อเลือกกิน บ้านเราก็จะเอิ้นเป็นอิหยังรึงานมูดมูดบ่รึจ้ะคล้ายๆแบบนั้นล่ะค่ะพี่น้องป้าอยู่เหลือบไปเห็นก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเพิ่นหอมหอมกินโชยแบบตั้งไกลเลยเมื่อกี้ <laughs> เดินตามกินก๋วยเตี๋ยวมาชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นจ้ะหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่ป้าอยู่ชอบกินเนาะจ้ะเนี่ยสั่งก๋วยเตี๋ยวไปกินก่อนค่ะพี่น้องลุงจอดเพิ่นก็ได้ปอเปี๊ยะเนาะจ้ะหม้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเบิ่งค่ะพี่น้องเอ้ยหม้อใหญ่ใหญ่หม้อส่ำนี้บ่พอขายเดะค่ะพี่น้องนี่ <laughs> คนหลายนะจ้ะเนาะแล้วก็จะมีพวกเอ่ออิหยังล่ะของอยากของกินให้เราซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะพี่น้อง แล้วเขาเจ้าก็จะมีเอ่อนักร้องศิลปินมาจากเมืองไทยเนาะจ้ะมาโชว์เนาะจ้ะงานนี้เอ่อเขาเจ้าจัดขึ้นที่เมืองดาร์มสตัดท์เนาะจ้ะ เอฟ ซี หลายๆท่านอยู่แถวๆนี้ก็สิมาเที่ยวคือกันเนาะค่ะพี่น้องนี่บรรยากาศเนาะจ้ะ ค่ะ เป็นยังไงคะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดเนี่ยเด้อจ้าพี่น้องเด้อพระเอกป้ายุได้อ่าทุเรียนแล้วว่าหยังนี่ค่ะพี่น้องได้ทุเรียนแล้วก็อยากกลับบ้านมานี่นะคะ เออป้ายุก็เลยว่าขอรีวิวบรรยากาศงานไทยให้ เอฟ ซี ชมก่อนว่างานไทยอ่าอยู่เมืองนอกเป็นแบบใดนะจ๊ะเนาะ เออก็สิเข้าบ้านกันนะคะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายนะจ๊ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะจ๊ะพี่น้อง